มานำ
หืม
โอ
ก็ลืม
้
ลืมกิน
ห้ามย้ายเด้อ
นี่ไม่ใช่ตาห้ามยายเด้อ
ให้ยังบัตร ให้ยังบัตรต้องกินต้องกินสภาพผู้เฒ่าเลยบ่
กินโลดไม่ต้องจ่ายก็จะกินน้ำเจ้า
กำลังกำลังสิตัดผมมั้ง
ฮะ
กำลังสิตัดผม
กำลังตัดผม
โอ้ยหาแม่ใส่ก่อนเด้อ
จัดโป้หรือตัดผม
สีจาม
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟซีทั่วโลกนะครับ
นี่นะคะทุกคนก็มาเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะทักทายเข้ามานะคะ
เรามาดูแม่ๆเพื่อนกำลังแต่งหน้านะครับอ่ามา
ค่ะ
แต่งหน้าอ่ะเอาบ่แม่ทินแบบนี้
ดูกันเลย
ทาแล้วแม่ทาตาน่ะ
หลังจากที่ได้ได้เครื่องเครื่องแต่งหน้ามาเนาะนะครับ
มาแม่ซาปาน อ่ะมาค่ะ
ไปดูกันเลยว่าวิธีแต่งหน้าแต่งยังไงนะ
เดี๋ยวจะลุก
ไปเลยครับ
ลุงยิมลุงยิมเอาหลังบ้านมาเอาหลังบ้านมา
ฮะ
อ่าหลังบ้านเชิญค่ะ
มามาแต่งนะ แล้ว
ให้หลังบ้านมาแต่งให้หรือว่ายังไง
นั่งเก้าอี้เลย
เขาเจ้าได้ของแต่งหามา
ขอเชิญขอเชิญหลังบ้านมาแต่งหน้าให้หน่อย
อุ้ยแต่หน้าตัวเองยังแต่งไม่เป็นยังสภาพนี้แม่
อ่า
แต่งให้ชิด
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าเบนซ์ขยับเข้ามาหน่อยนึง
หลังบ้านแต่งให้ชิดหน่อย
มาแก้มแดงๆไง
นะคะคุณชิมมานะคะสวัสดีจ้านะคะ
มา
ขอบคุณจ้านะคะที่ทักทายเข้ามานะคะขอบคุณมากเลยจ้านะคะที่ทักทายเข้ามาหานะ
บอบอกล้าบอกกล้าค่ะพ่อ
อ่ะ
คะ
มาต่อกันเลย
เคยว่าเป็นของเด่นของน้องต้นอ่อนเออ
เขามาดูกันนะคะเดี๋ยวเอาตามมา
เอามาทำอะไร
อ่า
เอาปัดคิ้วนั่นแหละเออสอเขียน
เออเอามาปัด
ใครทำเป็น
คิ้วน่ะ
เอาให้พี่ชิดไปแปรงฟันใหม่ค่ะแม่
ใครทำเป็นก็ทำให้หน่อยเด้อ
หวีหนวด
นะ
เอาไว้หวีหนวด
อ่ะ ลองลองลองอ่ะอันดับแรก โอ้โหมากเลย ใส่คิ้วเลยเนาะ
นี่นะครับ
โอ
แบบนี้นะนะคะขอบคุณนะคะใจพลังบวกมานะคะ
้ โอ้อันนี้เขาเรียกว่าเอาคาดเอาคาด
ขาดคิวก่อน
ขอบคุณจ้านะคะ
คาดคิ้วก่อน
ขอบคุณค่ะนะคะ
หวีโอหวีคิ้วเอาให้เจ้หน่อยให้เจ้หน่อยโอ้ยเจ้นี่อ้วนขึ้นนะ
อืมเจ้าเอ็ดบ่เป็นดอก
ผอมลง
โอ้
สิเอาตาเอาสิเอาปากแดงกับพ่อ
กลับบ้านนี่มีน้ำมีนวลนะเจ้ยนะ
นี่ทำอะไร
โอ
อันนี้ก็คือ
้
โอ้
ปัด
เมื่อกี้นี้ยังมีอะไรมา
ปัดแก้มโอ้
ด้วยเนี่ย
อ้าวพอดีเลยเจ้ยพูดพอดีเลยเอาเจ้ยพูดไปเลยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเห็ดไปซะก่อนเห็ดไปซะก่อน มันต้องใหม่
อ่ะควรจะลองใหม่แล้ว เปิดเปิดกี่ตัวเปิดหรือยัง
โทษนะครับ เปิดแล้ว เอาว่าวเลย
เว้าหยังเด้
ว่าวเลย ว่าวอีกตัวยังบริษัทในไทย อันนี้ช่องนี้น่าจะไม่ให้ถ่ายเพราะว่าไม่เข้าในเฟรม
เออ
เอามาใส่
ถ้าเข้าเฟรมมันจะให้ถ่ายอยู่
พี่สมรสวัสดีจ้านะคะขอบคุณจ้านะคะที่ทักทายเข้ามานะคะนี่นะคะ
แต่งหน้าแต่งตา
ให้
ก็อยู่ด้วย
มา
ลบคลิปเลยก่อนโอ๊ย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 ให้ลบคลิปเลยก่อน
กันนะคะขอบคุณจ้าที่ทักทายเข้ามานะคะขอบคุณนะคะที่
มา
จ้า
มา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะหนูขอลงคลิปเนี่ย
สนับสนุนนะคะ
ถ้าแป๊บนี่คือแปดนาทีก็จบเลยนะ
หนูว่าท่านได้คลิปน้ำเพลิน
อามา
มากเลย
อยู่เนี่ย
ซาปานดินสอเขียนคิ้วอยู่ไส
จ้านะคะ โอ๊ย เขาส่งมาให้แล้วจะคอยไปไหว้ไซคอยลืมที่จำปาดงหรือเปล่าแท่งนั้นน่ะเขียนดีดีน่ะ
อันนี้คือคือคือ คือในช่วงว่างที่มาส่งกำลังใจให้ลุงกับป้าและทีมทนาย
คอยเลยหาจอเขียนคิ้วแท่งนั้นไม่เจอครับสามวันแล้วหาไม่เจอ
บรรดาแม่ๆนะครับก็ ไม่ว่างเว้นนะหาอะไรทำนะ
มาไกลด้วยสองเส้นทางนะมาจากอเมริกาคุณนะคะคุณมิตรนะคะสวัสดีจ้านะคะ
เพื่อ รีแลกซ์นะรีแลกซ์ เอาเจ้พูดหน่อยเมื่อกี้นี่เจออะไร
ค่ะขอบคุณจ้านะคะขอบคุณมากเลยจ้านะคะ
เว้าดังๆเด้อป่ะนี่ เอาเว้า
ก็
บอกดังๆ
มาถึง บอสนาทีก็บอกว่ามีอะไรมากับเจ้ย เจ้ยก็เลยขนลุกเลยว่า
อืม
มีอะไรมาด้วย
ห่วย
เขามีอะไรมีสัมผัสพิเศษเนาะถึงได้รู้ว่า เจ้ยนะคะมากับใคร พอมาถึงก็บอสก็ถามเลยว่าเหมือน
ทักเลย
มีอะไร
มีอะไรตามมา เหมือนเป็นผู้หญิงเนี่ยตามมา
เหมือนกับนะ
อืมเห็นด้วยเห็นเป็นเงา
นะแม่ตะเคียนเนาะ
ในความฝัน
เออ
ของคุณนาที พูดว่าเพิ่นฝันแบบนี้เลย
เมื่อคืนสองคลิป
อืม
เพื่อนก็คงจะมีเนาะ
พอมา เห็นพี่เจ้ยเขาก็เลยบอกว่า เหมือนมาก เหมือนในความฝันที่เขาฝันเห็นเลยเขาพูดอย่างนี้
ใช่
เนี่ย
แต่เจ้ยก็ไปอยู่วัดสองอาทิตย์เลยนะ
เพิ่นกินหลายเพิ่นก็เลยฝันหลาย
ไม่เพื่อนก็ไปอยู่วัดสองอาทิตย์ได้นี่พระครูก็ผูกแขนให้อะไรด้วย
ก็ พระเพิ่นก็นี่แหล้วนี่มีของ
ไหนยกขึ้นดิ
เยอะ
อืม
ก็ของกันเนาะเพราะว่า
โอ้เดี๋ยวนี้ต้องพกของขลัง
ตอนนี้ ของขลังแล้วมันจิตอ่อนมันโดนอะไรนิดหน่อยมันก็เหมือนกับ จะไม่มีเรี่ยวมีแรงเลย เหมือนกับตัวเองเนาะแต่ก่อนเป็นคนที่แข็งแรงมากเลยทำอะไรก็เรี่ยวแรง แต่พอมาบ้านเนาะมีแค่แมงป่องต่อย
ต่อย
เกือบลงหามลงส่งโรงพยาบาลเกือบเอาชีวิตไม่รอด
ตาย
มันก็เป็นจริงๆนะพอมาถึงบ้านก็มันก็ อ่อนแรงไม่มีเรี่ยวมีแรงก็เลยไม่ได้ไปจำปาดงเพราะว่าถ้าไปก็คงจะเป็นภาระเนาะเพราะว่าทำอะไรไม่ได้ก็เลย
อืม
อยู่ รักษาตัวเองก่อน
แล้วฟัง
เดี๋ยวนี้ก็ไป ไปเอาเนาะธรรมะฟังธรรมะฟังเทศน์ฟังธรรมนะคะตลอด
ไหนกระจก
ปฏิบัติ
ไปปฏิบัติธรรมไปถือศีลภาวนาอยู่ที่วัด
กระจกมาเนี่ย
ถ้ำภูหลวง ก็ไปมาประมาณ ไปครั้งหนึ่งก็อาทิตย์หนึ่ง
ไหนอันนั้นมีสีไหนบ้างไหนเอ๊ะ
ไปนอน
ไอ้
ไปนอนวัดเลยเลยไม่ได้กลับลงมา
เออ อันนั้นแหละ
อันนี้อันปัดหน้าได้
เออ
แล้วก็พออาทิตย์ที่แล้วก็ไปอีก
เอานี่
ก็เลยไม่ได้มาศาลกับลุงตอนวันที่หนึ่งก็ไป
โอ้บังเขาหมดแล้ว
ก็เลยไม่ได้มา แต่ก็พอมีตอนนี้ก็ ก็พอมีเรี่ยวแรงอยู่ก็เลยมาได้ พอมาถึงบอสนาทียังทักเลยว่าโอ้มีอะไรมาด้วย
คนแต่งตัว
เพื่อนก็เนาะคงจะมี มีอะไรนั่นแหละ เพิ่งเห็นเนาะเพราะว่า เขาทักก็ขนลุกเลยดิสาวปานอะไรก็ว่า <laughs> เพราะมันมีจริงๆเนาะมันก็คงจะมีจริงๆนั่นแหละเราก็ <laughs> เราก็ไม่รู้เนาะแต่ก็คงจะมีเป็นสิ่งดีๆนั่นแหละเพราะว่าพระท่านก็บอกว่าให้ไป เพราะว่าไปเนาะ อะไรแผ่เมตตาให้ตัวเองแล้วก็ไปแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลายเพราะว่ามันบุญตอนนี้ต้องไปแล้วแสวงหาบุญแล้ว บุญมันมีน้อย
สะสะสมบุญ
ใช่ก็เลยให้ไปฟังเทศน์ฟังธรรมไปทำความดี ถ้าเราอยู่ที่บ้านเนาะมันจิตใจไม่ค่อยดีก็เลยไป ไปอยู่ที่เนาะปฏิบัติธรรมอยู่ที่ มันเป็นเป็นถ้ำเป็นเนาะมันเยือกเย็นเลยมันสงบไม่ไป ไม่ได้เราก็ละทางโลกเนาะไม่ได้พูดอะไรเลยไป
ทำอะไรสับ
กินแล้ว
ไปก็ไปแล้วสองคน ก็ไปนั่งอยู่ในถ้ำในหินนั่นแหละ มันก็สบายใจขึ้นนะ
ปั๊บ
มันก็เหมือนกับมีอะไรเข้ามา ก็ของเจ้ยก็มีแค่นี้แหละ เพราะเราก็ถ้าไม่มีอะไร แต่พระท่านก็บอกว่าทำอยู่ที่บ้านก็ได้ ไม่ไม่ต้องขึ้นไปในป่าในเขา แต่อยู่ในเขามันเยือกเย็นมันสงบมันไม่มีอะไร ไม่ได้คิดอะไรเลย ก็เลยตอนนี้ก็สบายใจขึ้นแล้ว ก็คงจะเป็นเข้าสู่ปกติแล้วล่ะ
ดูดูเสียงเจ้าหรือดูเจ้าพูดมันเป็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 นแบบว่า
เหมือนเหนื่อยเนาะ
เหนื่อยๆสั่น
คนเหนื่อย
มันเหมือนมันเหมือนมันใช่เลยอ่ะ
ใจอ่อนแรงเหมือนเหมือนพูดไปลอย
อืมมันเหมือนใช่เลยเหมือนเหมือนไม่ไม่ใช่เหมือนเจ้าเลย เพราะเจ้าจะพูดไม่ไม่พูดแบบนี้
ๆลุงชายวิจารณญาณ
อืมเจ้าจะพูดแบบอีกแบบหนึ่ง
ฟังนะคะ
มันเพี้ยนมันเพี้ยน
มันดีแล้ว ตอนนี้มันดีแล้ว
อ่า
พูดพอกว่าเดิมไหมลุงจิม
แต่ว่ามันนุ่มนุ่มอุ้ยขนลุกแม่มันแบบนุ่มเกินอ่ะ
ก็แต่แต่ก่อนเนาะมันเป็นแบบเสียงใหญ่เสียงมัน
อืม เมื่อก่อนตาเตออ
ตอนนี้มันก็จะอ่อนเนาะ
กริยาเขาจะไม่เหมือนแบบนี้นะน่าจะใช่เลยแหละแต่ก็อ่ะ เอฟ ซี ก็ใช้จักรยานในการรับชมก็แล้วกันนะครับเพราะว่า
ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี นะคะ ทุกๆท่านนะคะที่เนาะก็ตอนนี้ก็จะดูแลรักษา
ก็มีคนทัก
เพราะว่าอายุเยอะแล้วเนาะมันก็เป็นแบบนี้แหละ เยอะแล้วเราก็ต้อง
เฮ้ยอายุเยอะมันก็ไม่เกี่ยวนะมันเกี่ยวกับว่าจิตเราเนี่ย
มันต้องไป
ๆมันต้องมีอีกใบหนึ่ง
จิตเรา
มันเยอะไป
อ่อนแอไหมจิตมันเป็นกับจิตด้วย
เหมือนหิ้วหลายเลยว่ะ
ใช่
ผมเหมือนกันเวลาผมนอนเนี่ยผมชอบละเมอนะชอบละเมอชอบเพ้อนะ
ยังมาไม่หมดนั่นน่ะ เป็นคาตาเยอะมาก
อันนี้ละเมอไหม
มันก็ไม่ได้ละเมอเลยมันก็ปกติทุกอย่าง
ใหญ่กว่ากระเป๋าอีก
อืม
แต่ตอนนั้นมันนอนไม่ค่อยหลับก็เลยขึ้นไป ฟังพระเทศน์มันก็สบายหลับไปแล้วก็ตื่นขึ้นมาพระก็เปิดทิ้งไว้เลยได้ธรรมะ
โอ
เพื่อนก็เปิดไว้
้ นี่อาศัย
ช่วง
ให้ฟัง
ธรรมะแล้ว
ช่วงที่ปฏิบัติใช่ไหมคะพี่เจ้ยค่ะ
ใช่ ช่วงปฏิบัติ เพื่อนก็กลางคืนเนาะให้เรานั่งสมาธิแล้วก็อยากจะนอนก็นอน แต่เพื่อนก็จะเปิดเทปให้ฟังทั้งคืนเลย ตื่นขึ้นมาก็ได้ฟัง
มันไม่ลงล็อก
ผู้ใดเอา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 หนูไปแขวนอีกแล้ว
โอเคครับ
ก็คงจะมีเท่านี้เนาะ เพราะว่าต่อไปเราก็คงจะขึ้นไปปฏิบัติธรรมเหมือนเดิม เพราะว่าพระท่านก็บอกว่าอยู่ที่บ้านก็ทำได้
โอเคท้ายสุดนี้เจ้ย
เจ้ยก็ขอบคุณนะ
เจ้ยจะได้ไปนาไหมนาลุงไหม
ไป ไป
อ๋อยืนยันนะ
ยืนยันว่าไป
โอเคครับจะรอเด้อ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณเอฟซีทุกๆท่านนะคะ
โอเคเราเจอกันที่โคกหนองนานะครับขอบคุณเจ้ยนะครับ เอฟ ซี คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับนะครับก็เป็นความคืบหน้าหลังจากเจ้ยนะครับมีอาการ
ล็อกมันต้องเลือก อืม
นะแบบนี้นะ เอฟ ซี ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับโอเคครับคลิปนี้
โอ้มันผ่าอันนี้
ฝากผลิตภัณฑ์นะครับสบู่นะครับนะครับสินค้าตัวใหม่ของลุง
ไม่น่าละ นี่อยู่ด้านบนเนาะ
ลุงพลป้าแตนนะครับช่วยอุดหนุนด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ไป
สวัสดีค่ะ